เสร็จแล้วเราจะมางานขนตากันบ้าง ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นเลเวลสองนะ เลเวลแรกก็คือไม่มีหางตา เลเวลสองก็คือมีหางตานะ สามารถเสร็จได้แล้ว และเลเวลสามก็คือมีขนตานะคะ ขนตาเนี่ย หลายคนบอกว่าติดขนตาเลยได้ไหม ได้เลย ถ้าใครต้องการแบบความเร็วนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เขามีขนตาหลายแบบ แบบธรรมชาติก็มีนะคะ หรือถ้าอยากจะได้ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆก็ใช้แบบปัดเอานะคะ เพราะว่าการปัดเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าการติดขนตาอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงหลายคนบอกว่า ขี้เกียจปัดมาสคาร่าจำเป็นต้องปัดไหม จริงๆกิ๊บอยากจะบอกเลยว่ามันจำเป็นนะ ถ้าเราไม่อยากจะปัดให้มันเด้งเนี่ย ปัดแค่รอบเดียวก็ได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย ผงอายแชโดว์นะคะ มันจะมีการตกลงมาที่บริเวณขนตาอยู่แล้วล่ะ ถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเราเจอลมเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันพัดเข้ามาเนี่ย มันอาจจะพัดอายแชโดว์เนี่ยที่เป็นเศษผงที่ติดอยู่ตรงขนตา เข้ามาในลูกตาของเรา ฉะนั้นเราควรจะใช้มาสคาร่านะคะ ในการ ปัดก็คือทำความสะอาดขนตาสักหนึ่งรอบ ถ้าใครไม่อยากได้ความ แบ๊วของขนตานะคะ หรือว่าไม่อยากได้ความเด้งของขนตาก็ปัดแค่รอบเดียวเพื่อทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาติดขนตากันนะจ๊ะ เราจะมา ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันนะคะ ก่อนที่เราจะปัดเราก็ต้องดัดมันก่อนนะคะ ใช้ที่ ดัดขนตาของอะไรก็ได้นั่นแหละนะคะ เวลาใช้นะคะ ลงไปที่ล็อกตานะคะ แล้วก็ให้ชิด เอ่อ โคนมากที่สุดหลังจากนั้นนะคะ ย้ำเบาๆ ย้ำเบาๆนะคะ ยึกๆ ไม่ต้องย้ำแรง เดี๋ยวขนตาหัก นะ อันนี้คือสเต็ปแรกก็คือ ยึกยึกดึกดึกนะ ตรงโคนตาก่อนนะคะ สองสามครั้งนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนมาที่ประมาณกึ่งกลางของขนตา แล้วก็ ดัดอีกสักอีกหนึ่งรอบ อ่า ประมาณนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากขนตาเราก็บางเบามากๆ สังเกตว่าเนี้ยเห็นไหมยังมีฝุ่น แล้วขนตายังตกอยู่แต่อันเนี้ยไม่มีละ เพราะขนตาโดนปัดขึ้นไปแล้วนะคะ ดัดขึ้นไปแล้ว ทำอีกข้างนึงเหมือนกันค่ะ โอเค น่ะ ขนตาเริ่มเด้งขึ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้คุณคนนี้นะคะกับ Hive Perfect Eyeliner Mascara ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ได้มาพร้อมกับตัว Hive Eyeliner ตัว Super Black ของเขานะคะ ข้อดีของตัวนี้ที่กิฟลองแล้วแล้วแบบว่า เลิฟอะก็คือ ปัดง่ายนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ที่สำคัญเขาออกแบบมาดีไซน์หัวเนี่ยให้เป็นใช้งานได้สองลักษณะด้วยกันนะคะ เวลาที่เราใช้นะคะ เราหมุนขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราอยากขนตายาวต่อขนตาให้ยาวขึ้น ให้เราหมุนตรงหัวเห็นไหมจะมีรอยนะคะ หมุนตรงหัวออก แบบนี้เห็นไหม มันก็จะยาวขึ้น ถ้าเราอยากให้ขนตาหนานะคะ ก็ให้หมุนเข้า เข้าหาตัว ตัวแปรงตรงแปรงปัดเนี่ยมันจะหดตัวลง แล้วก็มีความชิดมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า อีกรอบ อยากยาว หมุนออกนะคะ หัวแปรงตรงแปรงปัดก็จะยาว อยากขนตาเด้งงอน หมุนหัวเข้านะคะ มันก็จะหดนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกเราปัดเพิ่มความยาวก่อนนะคะ เราก็ หมุนหัวออกนะคะ หลังจากนั้น จุ่มลงไป เอาขึ้นมาแล้วก็ ปาดตรงหัวนิดนึงนะคะ ส่วนเกิน เวลาเริ่มปัดนะคะ ให้ของกิฟเทคนิคของกิฟจะมองต่ำนะคะ ซ้ายขวาแล้วขึ้นเลยนะคะ เน้นตรงโคนซ้ายขวาแล้วขึ้น ซ้ายขวาแล้วขึ้น แล้วก็ค่อยปัดขึ้นนะคะ ตามสเต็ป อันนี้เน้นตรงโคนก่อนเนาะ ประมาณ สามสี่ รอบนะคะ เห็นไหม เริ่มมาแล้ว ข้างนี้ยังไม่มา ข้างนี้เริ่มมีเบาๆ อ่า จากนั้นเราไปทำการปัดข้างนี้เหมือนกัน แล้วก็นะคะ อย่าลืม ปัดตรงช่วง หัวตาตรงนี้จะปัดยากนิดนึงนะคะ ให้เราจับมัสคาร่าแบบนี้ แล้วปาดไปตรงที่ขนตา ระวังเลอะนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ อ่า ข้างนี้เหมือนกันนะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม เริ่มมาแล้วเบาๆนะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มความยาวต่อขนตาให้ยาวมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้เราเน้นตรงโคน โคนขนตาแล้วก็ซิกแซกขึ้นใช่ป่ะคะ ให้เรา นะคะ เหมือนเดิมยังอยู่แบบยาวนะ ไปที่กลางขนตาแล้วก็ปัดขึ้น กลางขนตานะจ๊ะ เมื่อกี้เน้นโคนไปแล้ว อันนี้กลางขนตา ดึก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 แล้วปัดขึ้นนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมาดูสองข้างซิ เห็นไหม เริ่มยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ดู สองข้าง ข้างนี้อย่ายอม เหมือนเดิม ยังอยู่แบบต่อขนตายาวอยู่นะคะ ไปที่ กลางขนตานะคะ แล้วก็ปัดขึ้น มาแวว สู้กันได้แล้วนะคะ สองข้างนะคะ ตาล่างกันบ้าง ยังใช้แบบ ยาวต่อขนตาอยู่เนาะ เวลาปัดขนตาล่างนะคะ ของกิฟ step แรก กิฟก็จะ มองต่ำนะคะ แล้วก็ ซ้ายขวาลงเหมือนเดิม เน้นโคนขนตา เห็นไหม เริ่มมาเบาๆ ข้างนี้ยังไม่มีนะ ข้างนี้เริ่มมีเบาๆ ปัดข้างนี้เหมือนกันนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วขนตาล่างนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากให้ขนตาล่างมีการเรียงตัวที่สวยงามมากยิ่งขึ้น เทคนิคก็คือ เหมือนเดิมจุ่มลงไปปาดส่วนเกินนะคะ ออกให้หมดก่อน ใช้การตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ และถู กวาดอะค่ะ บริเวณขนตาล่าง ก็จะมีการ เห็นไหม เรียงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้างนี้เหมือนกัน แทนแทน เสร็จแล้วเรา ยาวและเราอยากได้ความหนา นะคะ ก็ใช้คุณคนนี้คุณคนเดิมนะคะ กับ Hive Perfect Eyeliner Mascara เหมือนเดิม แต่เมื่อกี้เรายืดแปรงปัดใช่ไหม ตอนนี้เรามาหดแปรงปัดนะคะ ก็ หมุนเข้าเลย อ่า หมุนเข้าแบบนี้ หมุนเข้าหาตัวนะคะ ตัวแปรงเนี่ยก็จะหดแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถปัดเพิ่มวอลลุ่มได้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยเราควรปาดตรงหัวมาสคาร่านะคะ ตรงแปรงเนี่ยออกก่อนส่วนเกินนะ จะได้ไม่ติดนะคะ หลังจากนั้นเหมือนเดิม เริ่มตั้งแต่ข้างบนนะคะ ประมาณทำตรงปลาย เอ่อ กลางขนตาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปถึงโคน เพราะคราวนี้เราจะเพิ่ม volume การที่เราปัดซิกแซกเนี่ยมันจะช่วยให้ขนตาเรียงไม่เป็นก้อนนะคะ เห็นไหม จะหนาขึ้นกว่าข้างนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้ปัดเพิ่มหนา เห็นไหมคะ ข้างนี้ยังไม่หนา ข้างนี้ยาวอย่างเดียว เดี๋ยวข้างนี้ตามมา อย่ายอม อย่ายอม ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงขนตาด้วยนะคะ เมื่อกี้ตัว เอ่อ อายไลเนอร์เนี่ยก็จะช่วยบำรุงหนังตาได้ด้วย ของ Hive นี่เขาจะโดดเด่นเรื่องการบำรุง สวยด้วยบำรุงด้วย มาแล้วจ้า ความหนาและความงอน สู้กันได้ละใช่ไหมสองข้าง ข้างล่างก็อย่ายอมนะคะ เหมือนเดิม หัวเป็นหัวหมุนอันเล็กเหมือนเดิม เห็นไหม เริ่มมีความหนาขึ้นมา แล้วก็พอนอนเสร็จก็ตั้งขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีเวลานี่ก็ไม่ต้องปัดก็ได้ <laughs> ปัดอย่างที่กิ๊บบอกว่าแค่ครั้งเดียวจบก็จบเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีเวลา หรืออยากจะไปพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยก็เน้นขนตานิดนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการแต่งหน้า Everyday Look สไตล์แบบกิ๊บกิ๊บนะคะ ก็เรียกได้ว่าเผยเคล็ดลับของกิฟนะคะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเคล็ดไม่ลับแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอาไปใช้ เอาไปใช้ได้เลยไม่หวงนะคะ ไม่จดลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะว่าเราต้องสวยและต้องแบ่งปันกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ น่าจะเอาไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันเพื่อนๆได้ดีเลย อาจจะเพิ่มหรือว่าลดนะคะ ให้เหมาะสมแต่ละกาลเทศะแต่ละงานที่เราไป อย่างเช่น ถ้าน้องๆนักศึกษานะคะ จะไปเรียนก็อาจจะจบแค่งานอายไลเนอร์ไม่ต้องมางานขนตา shading นี่ก็คงไม่ต้องนะคะ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยก็ใสๆปัดแก้มหน้าแก้ม เงาเงาพอลิปกลอสจบนะคะ หรือถ้าเป็นสาวออฟฟิศแต่งหน้าไปออกงานนะคะ ก็แบบนี้ก็ได้ everyday look แบบนี้นะคะ หรือว่านะคะถ้าไปออกงานกลางคืนก็อาจจะเพิ่มการคัดเบ้าตานะคะ หรือว่าเน้นตรงใต้ตาให้คมมากยิ่งขึ้น เพิ่มหรือเอ่อลดนะคะ ขึ้นอยู่กับกาลเทศะแล้วก็โอกาสที่เราไปนะคะ วันนี้กิฟก็มาเปิดเผย everyday look ของกิฟนะคะ ที่กิฟแต่งบ่อยๆนะคะ แต่งแบบว่าเวลาไปทั่วไปนะคะ ถ้าวันไหนขี้เกียจก็จะไม่มีขนตา ก็จะแค่กรีดอายไลเนอร์เบาๆนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครมีคำถามเกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ ครีมบำรุงนะคะ อาหารเสริมนะคะ หรือว่าตัว เอ่อ เครื่องสำอางนะ สามารถหลังไมค์มาคุยกันได้ใน inbox นะคะ หรือว่าจะไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ตรงข้างล่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ ปรึกษาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่คิดเงินนะคะ คลิปต่อไปที่กิฟจะอัดนะคะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้ หรือว่าใครอยากจะให้รีวิวหรือว่าอัดคลิปอะไรนะคะ ก็บอกกันมาได้นะ ถ้าว่างเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาจัดให้แบบนี้เลยกับสไตล์แบบกิฟกิฟนะคะ สำหรับวันนี้การแต่งหน้าอินดี้สไตล์แบบกิฟก็จบลงเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย